วิธีการขยายพันธุ์ผักหวานป่าเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่วิธี ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ด การตอน แล้วก็การชำ วันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการชำผักหวานป่าแบบควบแน่น ซึ่งจะถือว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์ผักหวานป่าที่ทำได้ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดสำหรับวิธีการทำนะครับ ให้เราเอาดินปลูกเนี่ยใส่แก้วเพื่อที่จะให้เขารักษาความชื้นได้ ตัวนี้ถ้าเกิดใบผักหวานป่าเนี่ยมีเยอะให้เราตัดออกให้เหลือประมาณสองใบก็พอแล้วก็ตัดอาจจะเอียงหน่อยเพื่อที่จะให้เขาเป็นปากฉลาม แล้วก็สามารถที่จะแทงรากได้เยอะขึ้น ควรจะเสียบลงไปประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรแล้วก็ใช้มือกดให้แน่น จากนั้นให้เราใช้ถุงพลาสติกใสครอบอีกทีหนึ่งครอบเสร็จแล้วก็จะใช้หนังยางรัด รัดเสร็จเราควรที่จะดึงให้แน่น เพื่อทดสอบว่าเขาไม่หลุดแน่นอน หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยให้เราเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแสงแดดหรืออย่าให้ร้อนจนเกินไปครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการชำกิ่งผักหวานป่าแบบควบแน่น ซึ่งตอนนี้เราเริ่มจะมองเห็นรากแล้ว แสดงว่าเขาเริ่มติดแล้ว ค่อยทำการเปิดถุงตัวใบเนี่ยยังจะสดอยู่ บางครั้งเขาอาจจะแห้งแล้วก็เน่านะครับ เพราะว่ามีอาหารที่เลี้ยงยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เอง เทคนิคการชำผักหวานป่าแบบควบแน่นเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการชำผักหวานป่าแบบควบแน่น วิธีการขยายพันธุ์ผักหวานป่าเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่วิธี ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ด การตอน แล้วก็การชำ วันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการชำผักหวานป่าแบบควบแน่น ซึ่งจะถือว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์ผักหวานป่าที่ทำได้ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือเป็นแก้วกาแฟ เราจะใช้แทนกระถางแทนถุงเพาะชำต่างๆนะครับ เพราะว่าแก้วกาแฟเนี่ยจะมีความเหมาะสม และก็ใช้งานได้สะดวก การเลือกแก้วกาแฟเราควรที่จะเลือกเป็นแก้วกาแฟที่ใสสามารถที่จะมองเห็นรากได้ง่าย ต่อมาก็จะมีกรรไกรตัดกิ่ง ถุงพลาสติกเอาไว้ครอบเพื่อที่จะทำการควบแน่น ตัวนี้เราจะใช้ถุงพลาสติกขนาดห้าคูณเก้านิ้ว แล้วก็จะมีหนังยางเอาไว้รัด ต่อมาก็จะเป็นดินปลูก ตัวดินปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นดินทรายก่อสร้าง เป็นแกลบดำหรือเป็นดินปลูกทั่วไป เราสามารถที่จะใช้ได้หมด ดูในเรื่องของความชื้นเป็นหลัก ความชื้นต้องเหมาะสม สุดท้ายเลยก็จะมียอดผักหวานป่า ส่วนวิธีการเลือกเอายอดผักหวานป่ามาชำเนี่ยเราไปดูกันเลยสำหรับวิธีการเลือกยอดผักหวานป่าเพื่อที่จะนำไปชำเราควรที่จะเลือกยอดที่ไม่แก่จนเกินไป หรือไม่อ่อนจนเกินไป ก็คือเราจะดูจากสีเปลือกของยอดเนี่ยเปลือกของ กิ่งก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ แต่ก็จะไม่มีใบอ่อนใบจะเริ่มแก่แล้ว เราสามารถที่จะนำไปชำได้แล้ว ซึ่งวิธีการตัดนะครับ เราจะตัดให้มีความยาวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนแต่ละท่อนที่เราจะชำเราก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งคมๆตัดไปเลย อย่าให้ช้ำซึ่งถ้าเกิดเป็นกิ่งที่มีความยาวมากเราก็สามารถที่จะตัดได้หลายท่อน ซึ่งเมื่อเราตัดแล้วเราจะได้ในลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถที่จะนำไปชำได้เลย สำหรับวิธีการทำนะครับให้เราเอาดินปลูกเนี่ยใส่แก้วแก้วที่เราจะใช้เนี่ยก็ควรที่จะเป็นแก้วใส ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยรั่วเพื่อที่จะให้เขารักษาความชื้นได้จากนั้นเราก็จะนำดินปลูกเนี่ยเข้ามาใส่ในแก้วตัวดินปลูกวันนี้เราจะใช้เป็นดินใบไม้หมักแล้วก็ความชื้นเนี่ยเราต้องสามารถที่จะกำเป็นก้อนได้แต่ไม่มีน้ำไหลก็คือจะเป็นความชื้นที่พอเหมาะลักษณะเดียวกันกับการทำปุ๋ยหมักเตรียมดินเรียบร้อยเราก็จะนำมาใส่แก้วควรที่จะใช้มือกดนิดนึงเพื่อให้เขาแน่นสามารถที่จะยึดติดประสานกันได้ดีหลังจากที่เรานำดินใส่แก้วเรียบร้อยให้เรามาเตรียมกิ่งผักหวานป่าที่จะนำมาชำตัวนี้ถ้าเกิดใบผักหวานป่าเนี่ยมีเยอะให้เราตัดออกให้เหลือประมาณสองใบก็พอเพื่อที่จะลดการคายน้ำของใบผักหวานหลังจากเราริดใบเสร็จถ้าเกิดรอยแผลของกิ่งที่เราตัดมาอาจจะแห้งหรืออาจจะช้ำเราควรที่จะตัดใหม่แล้วก็ตัดอาจจะเอียงหน่อยเพื่อที่จะให้เขาเป็นปากฉลามแล้วก็สามารถที่จะแทงรากได้เยอะขึ้น หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำยาเร่งรากหรือเราต้องการใส่น้ำยาเร่งรากเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาใส่ได้ เมื่อเราเตรียมเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปให้เรานำมาเสียบลงในแก้วที่เราเตรียมดินใส่เรียบร้อยควรจะเสียบลงไปประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรเสียบลงกลางแก้วเลยแล้วก็ใช้มือกดให้แน่นอย่าให้เขาโยกซึ่งจะ ทำให้รากเนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้นงอกได้ง่ายขึ้น จากนั้นให้เราใช้ถุงพลาสติกใสครอบอีกทีหนึ่งครอบเสร็จแล้วก็จะใช้หนังยางรัด รัดเสร็จเราควรที่จะดึงให้แน่นเพื่อทดสอบว่าเขาไม่หลุดแน่นอนควรที่จะทำให้ได้ในลักษณะนี้สามารถที่จะเขย่าได้ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาเนี่ยก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากให้เราเก็บไว้ในที่ร่มแค่นั้นพออย่าให้โดนแสงแดดหรืออย่าให้ร้อนจนเกินไปแล้วก็ในเรื่องของน้ำความชื้นข้างในนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยความชื้นเขาจะไม่มีการระเหยออกแต่ถ้าเกิดมีความชื้นระเหยออกเราควรที่จะเติมน้ำบ้างนิดหน่อยอย่าให้แฉะแล้วก็ส่วนที่เป็นถุงครอบหนังยางอย่าให้หลุดซึ่งในวิธีการขยายพันธุ์แบบนี้นะครับการชำยอดผักหวานป่าแบบควบแน่นเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาในการทำประมาณสองเดือนจากนั้นเราค่อยสำรวจดูรากแล้วค่อยนำไปปลูกสำหรับข้อควรระวังนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวผักหวานป่าที่เราชำแบบนี้จะมีเรื่องของความร้อนจะทำให้เกิดผลเสียค่อนข้างที่จะมากระวังอย่าให้โดนแดดถ้าเกิดมีรากงอกมาแล้วแล้วก็รากค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราควรที่จะเปิดถุงครอบออกเพื่อให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศภายนอกจากนั้นถ้าเกิดยังไม่พร้อมปลูกเนี่ยให้เรานำไปใส่ถุงเพาะชำทำการชำต่อไปแล้วก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยให้น้ำได้เป็นปกติเพื่อช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์ที่จะนำไปปลูกต่อไปซึ่งวิธีการชำแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำกับผักหวานป่าได้ทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่ายอดเหลืองผักหวานป่ายอดเขียวหรือเป็นผักหวานป่าที่มีลักษณะเด่นก็คือเขาให้ยอดค่อนข้างที่จะดกค่อนข้างที่จะเยอะเราก็สามารถที่จะนำมาทำได้เช่นเดียวกันสามารถนำเอาต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ที่ตรงตามความต้องการของเรามาชำได้เลยและเทคนิคนี้ยังสามารถที่จะนำมาทำกับผักที่สามารถนำมาชำกิ่งได้นะครับทุกชนิดเลย ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการชำกิ่งผักหวานป่าแบบควบแน่น ซึ่งตอนนี้เราเริ่มจะมองเห็นรากแล้ว ตัวนี้ก็คือรากของกิ่งผักหวานป่าที่เราชำแบบควบแน่น หลังจากที่เราเริ่มมองเห็นรากแสดงว่าเขาเริ่มติดแล้ว ค่อยทำการเปิดถุงในช่วงแรกเนี่ยสามวันแรกให้เราเปิดถุงวันละชั่วโมง เปิดแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม เปิดแค่หนึ่งชั่วโมงพอนะครับ เพื่อให้เขาปรับตัวก่อน จากนั้นเราค่อยเปิดไว้ตลอดนะครับ หรือจะเปลี่ยนถุงชำเพื่อให้เขามีสภาพที่สมบูรณ์ขึ้นก็ได้ ซึ่งลักษณะของใบนะครับ ตัวใบเนี่ยยังจะสดอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเขาแตกกิ่งขึ้นมาครับ แตกยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ย บางครั้งเขาอาจจะแห้งแล้วก็เน่านะครับ เพราะว่ามีอาหารที่เลี้ยงยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เอง ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการที่จะขยายพันธุ์ผักหวานป่า การชำผักหวานป่าแบบควบแน่นเนี่ยถือว่าเป็นการขยายพันธุ์ที่สามารถที่จะทำได้ง่ายได้ในปริมาณที่เยอะได้สายพันธุ์ตรงตามที่เราต้องการ สามารถที่จะดูแลได้ง่าย ให้ต้นพันธุ์ได้เร็ว ซึ่งถ้าเกิดเราทำในปริมาณที่มากแล้วก็เราไม่พร้อมที่จะปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปชำในถุงเพาะชำแล้วก็ทำการให้น้ำให้ปุ๋ยเพื่อที่จะสร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นกล้าก่อนที่เราจะนำไปปลูกได้ ซึ่งสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ดีเช่นเดียวกัน ทำให้มีโอกาสในการเจริญเติบโตอัตราการรอดตายสูงขึ้น แล้วก็สำหรับคนที่มีต้นผักหวานจำนวนมากนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำเอาวิธีนี้ไปขยายพันธุ์ แล้วก็ทำให้มีความสมบูรณ์ สามารถที่จะทำเป็นสินค้าจำหน่ายได้เป็นต้นกล้าเพื่อที่จะจำหน่ายได้ ส่วนคนที่ไม่มีต้นผักหวานป่า แต่เราไปเจอในลักษณะของต้นผักหวานป่าที่ตรงตามกับลักษณะที่เราต้องการ เราก็สามารถที่จะขอมาแบ่งปันในลักษณะของการขอกิ่งมาชำได้ เช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีต้นผักหวานป่าที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เราต้องการได้ เทคนิคการชำผักหวานป่าแบบควบแน่นเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ